อันนี้คืออะไรครับอาจารย์ขุนแผน
ขุนแผนเนื้อกายศาสตร์
เนื้อกระยาศาสตร์นะครับตำราไหนครับเนี่ยหมื่นยันอาถรรพ์เนาะอาถรรพ์นะเขากูเลนอาถรรพ์เรื่องสุมนสารมนสารก็
อาถรรพ์มนยัน แสกด้วยมนต์เขามนอาถรรพ์
เขากูเลน มนอาถรรพ์เนาะเขากูเลนนั่นแหละ
กว่าเราจะไปพูดเขาผู้เล่นมากเขาผู้เล่นมีเล่นเยอะ
เดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้เราอีกเขาจะ
เขาเล่นเยอะ
หมั่นไส้เราอีก อันนี้ได้ไปให้ครู
เป็นเนื้อกายศาสตร์สุดเดียวกับพุทธิมวัฒหารไร่
เนื้อกระยาศาสตร์หลวงปู่ทิมนะครับ ใช้ มีส่วนผสมของผงพายกุมารหลวงปู่ทิมไหมครับอย่างนี้
โอ้โหมีเยอะทั้ง
มีเยอะมากนะ
ทีมพวกเตะมันสารเก่าๆเยอะ
หลวงแต่ว่านี่คือพิมพ์หลวงพ่อเตใช่ไหมครับ
ก็ ของทีม เราไม่สามารถบอกได้อีกมีเยอะ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้นะนี่คือเอาไปทำไม่เท่าไหร่ครับเนื้อกระยาศาสตร์อย่างนี้ครับอาจารย์ครับ
โอ้โหจำไม่ได้นะไม่ได้นับเลย
ไม่ได้นับนะแต่ก็
แต่ไม่ถึง100แน่นอน
ไม่ถึง100นะครับอันนี้ทำเดี๋ยวผมจะไปรวบรวมข้อมูลใน Instagram นะครับใน Facebook ของผมนะครับ
ครับ
แล้วก็จะถ่ายทอดความรู้ของท่านครูเสือของเรานะครับ ผมจะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกทีแต่ว่าวันนี้จะให้ดูภาพ
เนื้อเหมื อนมากเหมือน
เหมือนไหมเหมือนไหม
ทีมมากขุนแผนมาก
อันนี้นี่มีครูบาอาจารย์องค์ไหนไปเสกให้ไหมครับที่เข้าพิธีมีไหมฮะที่ไปเข้าพิธีครูบาอาจารย์มีไหมครับ
ชีเยอะหลายอย่างเราจำไม่ได้เพราะเราไม่บันทึกไว้ไง
แต่ว่าเขามีพิธีอะไรก็เขาไปเข้าพิธีกับเขาตลอดนะครับตั้งแต่ หลายสิบปีแล้วมั้งนี่อาจารย์ นะครับ
เนื้อกายศาสตร์
นะกายศาสตร์
ของดีที่ไม่ควรมองข้าม
นะครับ คน มันไม่ใช่ว่าเสน่ห์นะ อาจจะค้าขายดีคุ้มครองป้องกันภัยได้ทุกอย่างเนาะ
ครอบคลุม
ครอบคลุมทุกอย่างเนาะครอบคลุมทุกอย่างนะครับนี่นะนี่ก็คือขุนแผนครูเสือหมื่นอักษรนะครับนี่นะ
กายศาสตร์
กายศาสตร์นะเนื้อกายศาสตร์นะครับ
ของมันต้องมี
ของมันต้องมีนะครับ
สายหวานต้องใช้
สายวานต้องใช้ใครที่เป็นลูกศิษย์ครูเสือหมื่นอักษรนะครับต้องมาใช้นะครับหรือครูเสือหมื่นยันอาถรรพ์ของเรานะครับนี่